เสียงสิบ่ค่อยดีจักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ปูดำปูเนื้อมาจ้ะ จะนำมานึ่งก่อนเด้อจ้ะ เชฟแซมนำปูมานึ่งก่อน ล้างให้สะอาดแล้วนึ่งนะคะ
เห็นของโปรดแล้วบ่
เห็นแล้ว
เอาเบิ่งดู
ของมัก ของมัก
ไปเบิ่ง
ของมักที่สุดเลยนี่ ปูอาลาสก้า
กล้ามโค้ง
มักแฮง
พี่น้อง
นี่สี่ตัวนี่ 700 800 นี่พี่น้องเอ้ย นี่ลูกอยากให้กิน น้องอยากให้กิน
นั่นน่ะ
น้องไส้หลามา
ไปเบิ่ง ซูมเบิ่ง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ป๊าด กล้ามโค้งไง อื้อหือ ปูเนื้อค่ะ
ชอบแฮงปูนี่
ของชอบ
เราจะนึ่งปูเสร็จแล้วเราก็มาแบ่งเป็นชิ้นๆ แบบนี้เพื่อนำไปผัดนะคะ จากนั้นเชฟแซมก็ผัดกระเทียมให้หอมๆ เลยค่ะ กระเทียมเนี่ยเราไปโขลกก่อนนะคะ โขลกให้ละเอียดแล้วก็นำมาผัดให้หอมๆ ก่อนจ้า
เมื่อคืนฝันไง
ฝันว่าหยัง
ฝันว่าเห็นแนวกิน ยากหลาย
ฝันว่าได้เห็นแนวกินแล้ว
เฮ็ดจนฝัน
อันนั้นอะไรอะเชฟแซม
ผงกะหรี่ครับ ใส่ไข่ ใส่ที่เตรียมไว้ครับ
อ๋อ ที่เตรียมไว้ใช่ไหม
ครับ
น้ำผัดผงกะหรี่ ใส่อะไรมั่ง ใส่ไข่ด้วยไหมน่ะ
ใส่พริกไทย ไข่ น้ำมันหอย
ได้ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ ปูลงไป
ใส่ปูลงไป
ส่วนผสมและเครื่องปรุงต่างๆ เชฟแซมจะผสมลงในถ้วยแล้วก็มาเทเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยบอกสูตรดอกพี่น้อง ที่แน่ๆ ก็มีผงผัดผงกะหรี่ละจ้ะ
เข้มบ่ล่ะ
ว่าล่ะ
เฮ็ดเข้มหลายเด้อ โอ้ เชฟคือหล่อแท้มื้อนี้
ก็หูด ผมก็หูดทีเดียวนี่
<laughs>
ว่า เอา
อะไรคะนั่นน่ะ
ผักครับ ผัก
ขึ้นฉ่าย หอมหัวใหญ่
ซั่วลงไป
โอ้ ทุกคน สุดยอดเลยค่ะ น่ากินไหมคะ ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ เป็นปูเนื้อนะคะ บายเชฟแซมจ้า
เต็มกระทะเลยจ้าพี่น้อง ปูผัดผงกะหรี่สูตรเชฟแซม ใครมีข้าวสวยร้อนๆ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันจ้า มากินนำอุ๋งอิ๋งกับเชฟแซมนะคะ แม่เขียวด้วยมาค่ะ นี่จ้ะ หอมๆ เลยพี่น้อง ปูทั้งหมดสี่ตัวค่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย คุณทางคุณ โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ โอ้โห มาจ้า ปูผัดผงกะหรี่ แซ่บๆ บายเชฟแซมจ้ะ หอมชื่นใจ
เราจะนึ่งปูก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วมาแกะเป็นชิ้นๆ แล้วค่อยนำมาผัดนะคะ
เลยนี่ ของมักโลละพันก็กิน น้องชายหล่ากับลูกสาวใหญ่ซื้อมากับลูกเขยใหญ่ซื้อมา แซ่บแซ่บพี่น้อง คนละแซ่บคนละมักเนี่ย แซ่บ
เลี้ยงขายเอาดิ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายเพิ่น
เลี้ยงขายเนี่ย
ซิมมึงดูพ่อใหญ่คมแซ่บบ่
ปลาหยังบ่ได้ดอก
แซ่บบ่
ปลาได้แต่อันนี้ อันนี้ไข่อยู่นะ
โอ้ย ลีเลียหลุด บึ้ง กลืนไปละปะ
กินกระยำ
สิพาไปขึ้นเขาเด้อบัดนี้